สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะสำหรับวันนี้เรามาเขียนตามคำบอกกันนะคะวันนี้จะเป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะก่อนที่เราจะไปเขียนเรามาอ่านไปพร้อมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ บัญชีคำพื้นฐาน ป.สาม ในชุดที่สี่จะเริ่มต้นด้วยคำที่หกสิบเอ็ดค่ะคำที่หกสิบเอ็ดอ่านว่ากะพริบ คำที่หกสิบสองกะหล่ำปลี คำที่หกสิบสามกั้ง คำที่หกสิบสี่กันแสง คำที่หกสิบห้ากัมปนาท คำที่หกสิบหกการ คำที่หกสิบเจ็ดการขนส่ง คำที่หกสิบแปดการคมนาคม คำที่เก้าการงาน คำ คำที่หกสิบเก้าการงานคำที่เจ็ดสิบการ์ตูน คำที่เจ็ดสิบเอ็ดการประมงคำที่เจ็ดสิบสองการคำที่เจ็ดสิบสามกาฬสินธุ์ คำที่เจ็ดสิบสี่กิจกรรมคำที่เจ็ดสิบห้ากิริยา คำที่เจ็ดสิบหกกี่ คำที่เจ็ดสิบเจ็ดกุ้ง คำที่เจ็ดสิบแปดเก็บ คำที่เจ็ดสิบเก้าเกลี้ยกล่อม คำที่แปดสิบเกลียวคลื่น เกลียวคลื่นนะคะคำที่แปดสิบเอ็ดเกลือก และก็คำสุดท้ายนะคะคำที่แปดสิบสองก็คือเกลื่อนกลาดนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนอ่านคล่องแล้วนะคะเรามาทบทวนด้วยการเขียนอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเราจะเขียนถูกต้องหมดทั้งสิบคำหรือเปล่านะคะคุณครูจะเลือกมาสิบคำเขียนตามคำบอกนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะนักเรียนก็เขียนเลยค่ะวันนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะคะเป็นการที่เป็นการเขียนของเรานะคะแล้วก็เขียนตามคำบอกครั้งที่สี่ทำเหมือนทุกครั้งเลยนะคะแล้วก็หนึ่งถึงสิบค่ะเราพร้อมแล้วนะคะเราไปที่คำที่หนึ่งกันเลยค่ะคำที่หนึ่งก็คือ กะพริบ กะพริบ คำที่สองคือกัมปนาท กัมปนาท คำที่สามค่ะการขนส่ง การขนส่ง คำที่สี่กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ คำที่ห้ากิริยา กิริยา คำที่หกคือกะหล่ำปลี กะหล่ำปลี คำที่เจ็ดคือกันแสง กันแสง คำที่แปดคือการ์ตูน การ์ตูน คำที่เก้าคือ กิจกรรม กิจกรรม แล้วก็คำที่สิบค่ะ เกลียวคลื่น เกลียวคลื่น คุณครูอาจจะบอกเร็วไปนะคะ แต่ละข้อนักเรียนอาจจะหยุดไว้ แล้วก็รอจนกว่านักเรียนจะเขียนเสร็จนะคะ แล้วก็ให้กด play เล่นต่อไปค่ะ อ่า เสร็จแล้วไหมเอ่ย ถ้านักเรียนเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือนักเรียนจะตรวจเองก็ได้ค่ะ นะ ตรวจผิดตรวจถูกตามที่คุณครูเฉลยเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ รวมถึงแก้คำผิดนะคะ ข้อที่เรียนเขียนผิด แก้คำละสองครั้งนะคะ คำที่หนึ่งกะพริบค่ะ กัมปนาต การขนส่ง กาฬสินธุ์ กิริยา กะหล่ำปลี กันแสง การ์ตูน กิจกรรม แล้วก็เกลียวคลื่นค่ะ ถ้านักเรียนไม่ผิดเลย หรือว่านักเรียนผิดคำไหนก็แก้คำผิดให้เรียบร้อยนะคะ และอย่าลืมไปสรุปคะแนนที่ด้านหลังให้ครูด้วยนะคะ วันนี้ครั้งที่สี่แล้วค่ะ อ่า ได้สิบคำกันครบไหมเอ่ยนะคะ ลองบอกคุณลองมาคอมเมนต์บอกคุณครูนะคะ ว่านักเรียนเขียนได้เต็มหรือว่าได้กี่คะแนนนะคะสำหรับวันนี้ครูอาร์มก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ อ่านหนังสือเก่งๆนะคะ จะได้เก่งภาษาไทยค่ะ งั้นสวัสดีค่ะวันนี้